สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆสมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กบไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็น กบขนาด สาม นิ้วครับ เป็นของ PowerTech นะครับ ที่จะมา บอกวิธีในการใช้งานกันนะครับ เพราะว่ากบใสไม้ไม่ใช่ที่ใส่น้ำแข็ง ไม่ใช่ว่าเราสักแต่จะใสใสไปอย่างเดียวเลย ใสโดยที่ไม่รู้เลยว่า อ่าสิ่งไหนที่ถูกต้องสิ่งไหนที่ไม่ถูกต้องแล้วจะไม้ออกมาได้ได้เรียบได้สวยงามนะครับ ยังไงก็ผมขอฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมด้วยนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ คลิปนี้เดี๋ยวก็จะขอทำเสียงหล่อหน่อยนะครับ การใช้กบไฟฟ้านะครับอ่าเบื้องต้นแล้วสวิตช์ของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาที่เรากดลงไปเครื่องก็จะทำงานนะครับ แต่ถ้าเรากดสวิตช์ไปค้างไว้แล้วเรากดปุ่มตรงนี้ไปในขณะเดียวกันด้วย ครับ เครื่องก็จะทำงานอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยที่นิ้วเราไม่ต้องเข้าไปบีบไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้สาวน้อยมันช่างมหัศจรรย์เหลือเกิน แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเครื่องไฟฟ้าที่ใช้แบบนี้กันแทบทุกรุ่นแหละครับ ที่มี option แบบนี้ ถ้าเวลาเราจะยกเลิกนะครับ เราก็กดเข้าไปอีกทีนะครับ มันก็จะเป็นการยกเลิกการทำงานในระบบที่เครื่องต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ผู้ชมดูนะครับ กดเครื่องก่อนนะครับ กดสวิตช์ตามครับ กดปุ่มตามครับ โอ้ มันไม่ค้างครับ เอาใหม่นะครับ เราต้องกดไปให้ ให้ อ่าแรงกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ เสียงจะนิ่มมากเลยนะครับ ถ้ากบที่ดีเสียงก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แป้นปูดปาดปุยปีดอะไรอย่างนั้นนะครับ อ่าบางเครื่องนี้เปิดมานี่น็อตน็อตแทบแทบจะพุ่งเข้าหาเราเลยนะครับ เสียงก็จะรู้สึกความนุ่มเนียนนุ่มนวลนะครับ ในการเริ่มใช้งาน อ่ะคราวนี้นะครับ เรามาดูวิธีการใส่ไม้นะครับ อันดับแรกเลย ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะตั้งใบกบยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งใบกบนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ เพราะฉะนั้น ให้ใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ เอาเหล็กฉากมาทาบกันกันนะครับ ทาบตัวนี้นะครับ อ่าโดยให้แป้นทั้งสองข้างนะครับแป้นจะมีสองฝั่งนะครับตัวฐานตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะคงอยู่กับที่แต่ตัวนี้ก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงได้โดย โดยการหมุนตัวนี้นะครับให้เราหมุนมาให้เสมอกันก่อนนะครับ อ่าอันนี้ผมหมุนมาแล้วนะครับมันก็จะเสมอกันหน้ากับหลังนี่ก็คือเสมอกันอยู่นะครับ ถ้าเราใช้งานไปนะครับเราใส่ไม้ไปเนี่ยใบกบแน่นอนมันจะไม่กินตัวไม้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับค่อยๆปรับลงไปเพราะเรายังไม่รู้ว่า มันจะต้องมากน้อยแค่ไหนนั่นก็คือว่าเราต้องหมุนตัวนี้นะครับให้ตัวเนี้ย มันกดต่ำลงไปเพื่อที่จะให้มันต่ำกว่าใบมีดนะครับ เราก็หมุนนะครับ เดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูก่อนนะครับ เราก็หมุนไปทาง หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเข้ามานะครับ พอตัวนี้เข้ามานะครับ ใบมีดก็จะโผล่นะครับเห็นไหมครับ เพราะว่าด้านหน้านี้จะต่ำกว่าด้านหลังแล้วนะครับ เราหมุนทีละนิดนะครับบางท่านก็ใส่ไปหมุนปรับไปก็ได้ครับเพื่อที่จะรู้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ เพราะผมขอแนะนำนะครับเวลาที่คนที่เป็นมือใหม่นะครับ อย่าไปใช้ไม้ดีๆนะครับเอาไม้แบบที่ ไปซื้อไม้แบบก่อสร้างมานะครับเนี่ยครับซื้อเป็นมัดครับมัดร้อยกว่าบาทเองนะครับ เรามาลองทดสอบสายดูก่อนเราลองหัดสายจากไม้หน้าแคบๆดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่แบบไม้หน้ากว้างเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นจะมีอีก อี พี หนึ่งนะครับจะเป็นอีกทิศหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือให้ผู้ที่ใช้งานเริ่มต้นก่อนนะครับได้รู้จักวิธีการใส่ไม้เมื่อผมขออนุญาตพูดเสียงแบบธรรมดาดีกว่านะครับ นี่แหละครับที่เราปรับไปลงไปนิดหนึ่งนะครับเราก็จะได้ประมาณนี้ผมจะปรับให้กินเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ อ่าแล้วเราสังเกตฟังเสียงด้วยนะครับเสียงก็จะออกอีกแบบหนึ่งนะครับเวลาที่ใบมีดเนี่ยกินเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ ถ้าไม่กิน เข้าไปในเนื้อไม้เนี่ยเสียงก็จะเหมือนกับว่าเราเปิดเครื่องธรรมดานะครับการแบบนี้นะครับใส่ไปแล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับแต่มันจะทำให้เสียเสียเวลานะครับ ก็จะใช้วิธีใส่ไปแล้วก็กดหัวทิ่มยกตูดลงหน่อยแล้วลากกลับมานะครับ พอไปถึงปลายไม้นะครับก็ให้เรา ใส่แบบลักษณะอย่ากดไปตามตามลายตามเครื่องนะครับเพราะว่า หัวมันจะมุดลงไปนะครับไม้ตรงหัวไม้จะถูกการมุดให้เราฝืนหน่อยโดยที่ยกกบขึ้นเล็กน้อยนะครับพอเวลาถึงปลาย